สำหรับคลิปในการตอบปัญหาในวันนี้ ก็มีผู้ถามมาบอกพระอาจารย์ครับถ้าหากลูกชายบวชเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บิดามารดาจะได้รับส่วนบุญด้วยหรือไม่ครับและถ้าหากบิดามารดาตกนรกบุญนี้สามารถช่วยได้หรือไม่ครับ อันนี้นะเราลองพิจารณาตามหลัก บุญญกิริยาวัตถุ แปลว่าหลักแห่งการบำเพ็ญบุญหรือทางมาแห่งบุญสิบประการ หนึ่งมีทาน ทานามัยคือบุญเกิดจากการให้ทานศีลมัยบุญเกิดจากการรักษาศีลภาวนามัยบุญจะเกิดจากการภาวนานี่สามไปแล้ว สี่อปจายนามัยบุญเกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ การอ่อนน้อมเนี่ยไม่แข็งกระด้างเนี่ยก็เป็นความสุข เป็นบุญเหมือนกัน ข้อที่ห้า ไวยาวัจมัยบุญเกิดจากการขวนขวายในกิจที่ชอบช่วยเหลือกิจการเขา ปฏิทานามัยบุญเกิดจากการอุทิศส่วนบุญ ปัตตานุโมทนามัยบุญเกิดจากการอนุโมทนาบุญ แปดธรรมสวนามัยบุญเกิดจากการฟังธรรมเก้าธรรมเทศนามัยบุญเกิดจากการแสดงธรรมสิบทิฏฐุชุกรรม ทิฏฐุชุกรรมบุญเกิดจากการทำความเห็นให้ตรง เขายังบอกอีกว่าคำว่าไม้นี้ที่ต่อท้ายบุญกริยาวัตถุทุกข้อนั้นมาจากคำบาลีว่ามยะแปลว่าสำเร็จหรือเกิด เช่นทานามัยบุญสำเร็จจากการให้ทานหรือบุญเกิดจากการให้ทานมยะแปลว่าเกิดหรือว่าสำเร็จ คราวนี้เรามาดูเนี่ยเนี่ยไอ้ คำว่าปฏิเนี่ยแปลว่าส่วนบุญปฏิทานว่าการให้ส่วนบุญ แต่ลูกเราบวช บวชเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ปฏิบัติศีลปฏิบัติสมาธิปฏิบัติวิปัสสนา บิดามารดาจะได้รับส่วนบุญด้วยหรือไม่ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ใกล้ชิดที่สุด ทีนี้เราจะมาบอกว่าบิดาบุคบุคคลทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่วถ้าลูกบวชแล้วพ่อไม่เห็นด้วยแม่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็เป็นการปฏิเสธละ ลักษณะนั้นจิตใจมันต่อต้าน ถ้าลูกบวช แล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพ่อแม่เนี่ยก็ได้อนุโมทนา ก็เรียกว่าบุญเกิดจาก ลูกเมื่อปฏิบัติดีปฏิบัติปฏิบัติชอบก็รู้สึกในผึงพระคุณมีความกตัญญูในบิดามารดา จึงมีปฏิทานามัยบุญเกิดจากการอุทิศส่วนกุศลส่วนบุญ นะอุทิศส่วนบุญ เพราะนั้นเนี่ย เมื่อลูกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วได้อุทิศส่วนบุญให้บิดามารดาครูบาอาจารย์เนี่ยในการอุทิศส่วนกุศลเนี่ยอิมินาปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตระอาจาริยูปการามีครูบาอาจารย์ ต่างๆและบิดามารดาเทวดาพวกพรหมพวกอะไรแต่มีอะไรเนี่ย เนี่ยเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยเราอุทิศส่วนกุศลอันนี้ นะบุญเกิดจากการ ภาวนาทานศีล สละสมบัติเอามารักษาศีลรักษาศีลโดยเฉพาะศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด หรือศีลแปดหรือศีลสิบหรือศีลแปดก็ตามเนี่ย แล้วมาภาวนาเจริญสมาธิวิปัสสนา เพราะฉะนั้นเนี่ยบุญเกิดจากการแล้วก็เราเอาส่วนกุศลของเราที่ปฏิบัติได้เนี่ยอุทิศ ส่วนกุศล ขึ้นไป เมื่อบินเมื่อผู้ปฏิบัติได้อุทิศส่วนกุศลแล้วคราวนี้ก็พ่อแม่ ก็อนุโมทนาก็เรียกว่าปัตตานุโมทนาใบ บุญเกิดจากการอนุอนุโมทนาบุญ คือความมีความพอยินดีไงพอยินดีกับ ลูกชายที่ได้บวชแล้วก็ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย ขนาดเป็นญาติกันอย่างเปรตพระญาติเป็นเหยียดเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย นะ ไอ้เขามีบุญอยู่แล้วเนี่ยแต่ก็ถูกไอ้กรรมมันบัง ไปตกนรกเป็นอะไรแต่ไม่อะไรเนี่ยแล้วไหนที่สุดแล้วก็ก่อนจะพ้นกรรมมาเกิดเป็นปรทัตปรทัตตูปชีวิเศษชีวิเปรต <laughs> เนี่ยพูดอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกหน่อย ปรทัตตูปชีวีเปรต นะใกล้จะพ้นจากความเป็นเปรตแล้ว แต่กำลังยังไม่พอ พระเจ้าพิมพิสารได้ปรากฏให้พระเจ้าพิมพิสารเนื่องจากความเป็นญาติกัน นะปรากฏให้ญาติเห็นได้ พระเจ้าพิมพิสารก็นำความไปถึงไปถามพระพุทธเจ้าถ้าจำไม่ผิดพระเจ้าพิมพิสารนะเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยไปถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็บอกเป็นเปรต นะก็ได้สมมติว่า ท่านอดีตชาติเนี่ยเคยไปกินไอ้ของที่เขาจะถวายพระเนี่ยเขายังไม่ทันจะถวายแล้วก็ไปกินกันไปหยิบกินก่อนเนี่ยก็เลยไปตกนรก ค่อยๆพ้นกรรมออกมากลายเป็นเปรต ตอนนี้มาปรากฏให้พระเจ้าพิมพิสารเห็นพระเจ้าพิมพิสารไปถามพระเจ้าพระเจ้าก็เลยให้ทำสังฆทาน นะ พอถวายสังฆทานบุญเกิดจากการทำทานกับพระพุทธเจ้ากับหมู่สงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ด้วยความศรัทธา นะก็อุทิศส่วนกุศลให้เปรตญาติของตัวตัวเองเปรตนั้นพอรับรู้ก็อนุโมทนา นะบุญเกิดจากการก็เรียกปัตตานุโมทนาใหม่ ก็เลยพ้นจากความเป็นเปรตไปเกิดเป็นเทวดาไป แล้วก็กุศลตัวเองมันก็ต้องมีอยู่ด้วยแล้วความเป็นญาติก็มาปรากฏให้เห็นกรณีเราเป็นพ่อแม่ ลูกหลานของเราได้บวช นะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ยิ่ง ถ้าปฏิบัติในเรื่องของรักษาศีลอะไรเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นปกติ ถ้าเจริญสมาธิจนได้ฌานแล้วนี่ก็เป็นพวกอจินไตยแล้ว นะกรณียกตัวอย่างให้ฟัง นะ คุณยาย นะของ เมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้าเคยอยู่ นะสายหลวงพ่อวัดปากน้ำคุณยาย ท่านบวชแล้วท่านทำสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่ตอนตอนก่อนที่จะบวชเนี่ยพ่อท่าน กินเหล้าเมายาชอบเป็นคน ดื่มสุราแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็สาปแช่งลูก เอาผลสุดท้ายแล้วตัวเองก็เลยมาบวชคุณยายก็เลยมาบวชบวชแล้วก็ปฏิบัติธรรมจนกระทั่งได้สมาธิ แล้วก็นั่งสมาธิไปดูก็ปรากฏว่าเจอว่าพ่อตัวเองตกอยู่ในเมืองนรก ความที่เป็นพ่อเป็นลูกกันเนี่ยเรามีความผูกพันใกล้ชิดสร้างกรรมมาอย่างชิดใกล้ชิดกัน ก็ใช้อำนาจของอจินไตยอำนาจของฌานเนี่ย เหมือนกับว่าที่ข้าพเจ้าเคยพูดให้ฟังว่าถ้าเราเจริญเราเดินบนพื้นถนนร้อนๆมันร้อนพอเรากำหนดสติให้ทันปุ๊บมันดับเลย มันจะเฉยในความร้อน เพราะฉะนั้นอำนาจอันนี้ความใกล้ชิดในระหว่างพ่อแม่ กับบุตรอันนี้หรือบุตรีก็ตามเนี่ย ที่ได้ปฏิบัติถึง ก็ย่อมมีความผูกพันกัน เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับไปข่มทำให้เกิดความสงบความดับความร้อนความเย็นได้ชั่วขณะ ก็นี่ก็สามารถที่จะ อธิษฐานบุญตัวเองช่วยได้อันนี้เป็นอจินไตยนะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีอำนาจก็คือทำบุญเฉยๆเกิดจากการทำทานรักษาศีลธรรมดา นะก็จะมี คล้ายๆว่าถ้ามีกำลังบารมีหน่อยอย่างพระองคุลิมานก็จะอธิษฐานบุญตัวเองเนี่ย ตั้งแต่เริ่มบวชมาได้ไม่ไม่กี่วัน ช่วยเหลือหญิงท้องแก่ที่คลอดยากจนกระทั่งคลอดง่ายมันก็ต้องมีกรรมผูกพันมาด้วยกัน แต่ถ้ากับคนเราไม่มีบุญไม่มีกรรมร่วมกันก็เรียกไม่มีปุเพกตะบุญญาตาแล้วก็มันก็ยากเหมือนกับแม่ชีที่เคยอยู่กับข้าพเจ้านะก่อนที่จะบวชแกจะไปฆ่าตัวตายไว้รถชนตายกินยาตายเนี่ย ไปหาพระดังๆหลวงพ่อสิงห์ดำหรืออาจารย์นิกรก็ไม่ช่วยไม่ได้ แต่พอไปหาข้าพเจ้าแล้วก็คล้ายๆว่าไอ้บุญเคยทำมาร่วมกันเขาเคยคงดูแลอุปถัมภ์เรามาตั้งแต่อดีตชาติเนี่ย ไอ้ส่วนนั้นมันเป็นส่วนของเขาเขาก็ได้มาเจอก็ได้มาประทับใจกัน เขาเรียกมีปุเพกตาปุญญาตาพอเขาอนุโมทนาเขาดูใจเต้นกันนั้นแหละเขาดับทุกข์ได้เลย บุญเกิดจากการอนุโมทนาแล้วก็จะต้องมีการปฏิบัติมีช่องมีทาง นะมีความพิเศษเป็นอจินไตยในเรื่องของฌานสมาธิ และมีความเกี่ยวพันกันถึงจะได้อย่างนี้ลูกหลานบิดามารดากับลูกแล้วก็ ลูกมีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็พ่อแม่มีจิตศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติธรรมด้วยนี่การอุทิศยังง่ายที่สุด นะ ถ้าผิดกับคนที่ไม่มีบุพเพกตบุญญาจาไม่มีบุญร่วมกันมาแล้วก็พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไปแสดงไปปรากฏ นะ พระอานนท์บอกทำไมไม่ไปโปรดผู้หญิงคนนั้นมั่ง